วันพุธที่ 20 ธันวาคม 2023 หัวข้อ ทำไม ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 20 กล่าวว่า แต่เมื่อโยเซฟยังคิดในเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้า มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหตุใดพระเจ้าจึงทรงรอคอยเป็นเวลานาน ก่อนที่จะบอกความลับกับโยเซฟ พระองค์ไม่ได้บอกโยเซฟว่ามารีทราบเรื่องนี้เมื่อใด พระองค์ไม่ได้ละเว้นเขาจากภาพอันเจ็บปวด เมื่อเขาเรียนรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ด้วยซ้ำไป โยเซฟผ่านช่วงเวลาของการพบปะทูตสวรรค์ และช่วงเวลาอันเจ็บปวดหลังจากนั้นพร้อมกับพยายามคิดว่าตอนนี้เขาควรทำสิ่งใด แต่เมื่อโยเซฟนอนหลับในที่สุดและเราไม่ทราบว่านอนนานแค่ไหน จากนั้นพระเจ้าทรงบอกกับเขาในที่สุด ทารกนั้นเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ มารีไม่ได้นอกใจเจ้า จงแต่งงานกับเธอและทุกอย่างก็จะลงตัว ข้าพเจ้าแน่ใจว่าโยเซฟรู้สึกขอบคุณ ข้าพเจ้าสงสัยว่าเขาคับแค้นใจบ้างหรือไม่ บางทีอาจจะไม่โยเซฟเป็นคนดีกว่าข้าพเจ้าโดยไม่มีข้อสงสัย แต่ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าเคยคับแค้นใจ เมื่อดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงปล่อยให้ข้าพเจ้าตกอยู่ในความกังวล ข้าพเจ้าคิดว่า โอ้ขอบคุณพระเจ้า ไม่ใช่โรคมะเร็ง และจากนั้นข้าพเจ้ารู้สึกหงุดหงิดเพราะความตกใจที่เกิดขึ้น กระนั้นข้าพเจ้าสบายใจที่เห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงเปลี่ยนแปลง ถ้าพระองค์ทรงทำกับข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงทำกับผู้คนในพระคัมภีร์ด้วยเช่นกัน ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ทรงรักคนเหล่านั้น และข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงรักข้าพเจ้า และดังนั้นข้าพเจ้าจึงวางใจในพระองค์สำหรับสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ พระเยซูเองทรงเป็นหลักฐานพิสูจน์สูงสุดว่าพระเจ้าทรงรักเรา เพราะพระองค์เสด็จมาทนทุกข์แทนเรา เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดไป เมื่อต้องเลือกระหว่างความทุกข์ของเราหรือของพระองค์ พระเยซูตรัสว่าขอให้เป็นความทุกข์ของเราเถิด พระเจ้าผู้ทรงรับเอากางเขนและอุโมงค์ที่ว่างเปล่าแทนข้าพเจ้าคือ พระเจ้าที่ข้าพเจ้าสามารถวางใจได้และรักได้ เราอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ให้วางใจในพระองค์มากขึ้น อาเมน